นี่มาดูรูปสักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าใช้กระดาษข้าวนะครับ 4-7 วันเนี่ยครับช่วงที่เขาไขน้ำออกฉีดพร้อมยาคุม บางที่ใช้ยาคุมค่าก็ให้เขาผสมเลย เพราะว่าถ้าฉีดหลังจากนั้นเขาจะเสียค่าฉีดอีกตอนนี้จ้างตลอดใช่ไหมฮะ นะเขาจะเสียอีก 2,000 หรืออะไรก็ว่ากันไปเขาจะไม่ยอม ก็ให้เขาผสมพร้อมยาคุมค่าไปเลยนะครับ ครั้งที่2 1 เดือนลองดูนะครับ อันดับแรกเมื่อ1 เดือนผ่านไปให้เขาถอนต้นดูก่อนนะครับจะเห็นรากที่ยาวแล้วก็ขาว ดินจะติดขึ้นมาอย่างนี้เลยนะ แต่ถ้าดินแน่นดินแข็งเนี่ยจะขึ้นมาแต่รากกุ้นหายไปเลย ให้เข้าใจอย่างนี้นะครับ ดู ขาวไหมฮะ ขาวมากเลยเนาะ ดูก่อนนะครับก็คือจะทำให้ดินเนี่ยร่วนซุยเหมือนมีอะไรไปช้อนชัยเลย แต่ฝั่งที่ไม่ได้ใช้เป็นไงครับ นะเหมือนกระจกเลยแข็งมาก นี่มันส่งผลนะครับถ้าดินโป่งร่วนซุยอย่างเงี้ยจะทำให้ข้าวแตกกอได้ดีลองดูอย่างนี้ นะข้าวจะแตกกอได้ดีพวกเรามีเพื่อนทำนาข้าวแน่ ผมโยนข้าวไปเม็ดหนึ่ง ไปในดินนะฮะ ถ้ามันแตกกอมาเป็น12ต้นเราได้กี่รวงฮะ ใช่หรือเปล่า แต่ถ้าผมโยนข้าวไป1เม็ดมันแตกมา15ต้นเราได้กี่รวงครับ มันเพิ่มขึ้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเป็นนาข้าวนะครับให้รับประกันเข้าไปเลยจะเพิ่มขึ้นอย่างน้อย20ถังต่อไร่ ข้าวนาโยนเคยเห็นไหมฮะ เพาะในกระบะ นะแล้วก็จับโยนไปในนา โยนไปเนี่ยไปลงตรงไหนก็ช่าง นะฮะโยนไปแล้วที่สำคัญคือแถวแปดริ้วเนี่ยครับเลี้ยงกุ้งกุลาดำแล้วก็กุลาจริงๆเจ๊ง หน้าดินเนี่ยถูกขุดขึ้นไปหมดเลย เป็นคันบ่อหมดเลยเห็นไหมฮะ ก็เข้าใจว่าหาเอ้ยขอโทษนะครับ เข้าใจว่า <laughs> มันจะไม่งามแล้วล่ะ เนาะหน้าดินมันถูกขุดไปหมดแล้ว แร่ธาตุก็ไม่มีแล้วแล้วก็นาโยนอีกต่างหากเห็นไหมฮะหลุมเพียบเลย แสดงว่าเขาโยนไม่เก่งเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้ไม่ได้โยนลงไปเลย นะไม่ได้โยนลงไป แต่นะครับเมื่อใช้ยาดินไปแล้วนะครับ ข้าวสามารถที่จะแตกกอ เต็มพื้นที่เลยนี่เป็นอบตนะครับจุก อบตจุกนะฮะ เห็นไหมฮะ ต้น แข็งมากเลยใบตั้งเขียวชูเลย นะครับ แล้วนะครับก็สามารถที่จะเพิ่มผลผลิตจาก 90 เป็นเท่าไหร่ครับ เพิ่มเยอะไหมเนี่ย 40 กว่าถังต่อไร่นะครับ ที่ทำสถิติมาเนาะนะครับ ข้าวโพด นะ นี่1 เดือนเองนะครับ แตกรากนะครับลำต้นแข็งแรง ดูฝักที่เขาวัดเนี่ยเท่าแขนเลย เห็นไหมครับเห็นฝักไหม วันนี้เมื่อใช้ยาดินไปแล้วข้าวโพดออก2ฝักเลย ใช่หรือเปล่า เนาะคุณพี่บอกใช่ฮะน่ารักมากเลยคุณพี่ก็ไม่รู้เหมือนผมเลย อย่าไปบอกเขานะฮะว่าใช้ยาดินไปแล้วข้าวโพดออก2ฝัก <laughs> เป็นพันของเขา ถ้าเป็นพันฝักเดียวใช้ยาดินก็ออกฝักเดียวนะ อย่าไปบอกเสร็จก็เฮ้ยพี่ใช้ยาดินไปเลยออก2ฝักเลย หน้าแตกกลับบ้านเลย ไม่ต้องเย็บ กลับบ้านเลยนะครับนี่เป็นพันสองฝักแต่ธรรมดาของพันสองฝักเนี่ยจะต้องหักทิ้ง1ฝัก เพราะมันจะฟันหลอครับเหมือนคนมีอายุครับฟันจะเริ่มหลอหลอก็ต้องหักทิ้งอีกฝักก็จะสมบูรณ์แต่เมื่อใช้ยาดินควบคู่ไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะทำให้ไม่ต้อง หักทิ้งเลย2ฝักเต็ม อย่างนี้ได้เพิ่มไหมฮะ เนาะ คิดดูดิฮะต้นเดียวได้1ฝักกับต้นเดียวได้2ฝักเนี่ยมันเพิ่มหรือไม่เพิ่ม เนาะให้เข้าใจง่ายๆอย่างเงี้ยว่ายาดินทำไมมันถึงทำให้ผลผลิตเนี่ยเพิ่มได้ นะครับ ลองดูคนนี้นะครับ วางท่าดีเป็นไงฮะ เศร้ามากเลยข้าวโพดช่วงนั้นแรงมากเศร้าตามข้าวโพด เหมือนอะไรแม่กองนะฮะ เหมือนอะไรที่แม่กองนะ ปลาทูใช่ไหม งอนิดนึง <laughs> ก็คือรู้สึกโอ้โห พยายามมาทั้งปีพยายามมา 4-5 เดือน แล้วมันเป็นอย่างเงี้ยมันเหี่ยวแห้งแต่หลังจากใช้ยาดินเป็นไงครับเริ่มดีขึ้น หลังจากนั้นเอาป้ายยาดินไปปักเลยคนนี้เคยใช้อู้หู รู้จักอู้หูไหมฮะ <laughs> คือเขาพูดไม่ค่อยชัดนะครับเป็นคนน่ารักเป็นคนพื้นที่โอ้โหอู้หูจริงๆอะโอทูรู้จักไหมฮะ เขาบอกอู้หูสู้ไม่ได้นะตอนนี้อู้หูสู้ไม่ได้นะครับ มันสำปะหลัง อยากให้พวกเรามั่นใจนะครับถ้ามันสำปะหลังเนี่ยลุยเลย ทุกตัวที่ผมพูดมาลุยเลยนะครับ มันสำปะหลังเนี่ยครับลองดูนะฮะ ธรรมดาของมันเนี่ยถ้าแตกรากเยอะเมื่อไหร่นะรากทุกรากจะเป็นหัวหมดเลยนะฮะถ้าสมบูรณ์ ถ้าแตกรากเยอะหัวเยอะไหมฮะ ถ้าแตกรากน้อยอ่ะ ถูกไหม วันนี้เมื่อแตกรากเยอะปุ๊บหัวเยอะ นะนี่ลองถอนดูนะครับ ลองดูนะครับนี่แค่3 เดือนเท่านั้นนะ4 เดือนแล้วก็10 เดือน ผมไปกำแพงเพชร2 ปียังไม่ได้ถอนมันเลย ดินแน่นมากเลยแดงด้วย นะครับถามพี่ทำไม2 ปีแล้วทำไมยังไม่ถอนเนี่ย น้องไปดูเลยหัวปิดเดียว นึกออกนะครับถ้าวันนี้ใช้ยาดินไปปุ๊บ10 เดือนหัวขนาดนี้ดีไหมครับ รวยแน่เลยที่ระยองเนี่ยไร่ของคุณชวนเนี่ยใครเคยดูรายการของคูโบต้าบ้างครับรถไถ ไปถ่ายจากไร่ยาดินเรามานะครับจ้างคุณชวน ไปถ่ายไปขอถ่ายนะครับที่ระยองนะ ดูเนี่ย อันนี้ไม่ใช่มันนะ <laughs> อันนี้อะไรครับ ไผ่ ให้สังเกตดินนะครับฝั่งนี้จะดำๆร่วนๆเห็นไหมครับแต่ฝั่งนี้แข็งๆจะไม่มีหน่อเห็นไหม นะครับเมื่อดินโป่งร่วนซุยหน่อก็จะแทงขึ้นง่ายขึ้นนะครับ อ่ะผัก ดูผักนะฮะ ถ้าใครมีเพื่อนๆนะครับทำสวนผักรีบไปขอลองเลย เพราะตัวเองอยากจะบอกงี้ครับยาดินเนี่ยถ้ายิ่งเป็นพืชที่อายุสั้น จะเห็นผลเร็วมาก ผมไปลองนะครับที่ พนมเนาะพนมชื่อลุงมีนะครับลุงมีโอ้โหเก่งมากเลยเป็นเกษตรกร ลองกับผักบุ้งเห็นชัดดี นะครับผักบุ้งเนี่ยครับแปลงผักบุ้งจะเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยครับ คือเขาทำแปลงผักบุ้งจะเป็นอย่างนี้ครับสี่เหลี่ยม เนี่ย ครึ่งหนึ่ง นะครับหว่านวันเดียวกันนะเพราะถ้าหว่านคนละวันเนี่ยผักบุ้งมันโตเร็วมากมันจะไม่ทันกันนะครับนี่หว่านวันเดียวกันนะ ยาดินฉีดไปเลยครึ่งหนึ่งอันนี้ไม่ยาดินแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นผักบุ้งยาวกว่ากันเป็นฝ่ามือเลย ในที่สุดลุงมีก็ใช้ตลอดแล้วคนแถวนั้นก็ใช้นะแล้วแถวนั้นผักทั้งนั้นเลยนะครับ ผักเยอะมากๆนะฮะ ดูนี่ฮะถ้าเป็นผักที่จะเร็วมากหัวหอม เนาะ ผักคะน้านะครับ ยาวไหมฮะ ยาวเหลือเชื่อ <laughs> นะครับนี่ยาดินนะบอกแล้วถ้ามันสมบูรณ์น่ะอะไรมันก็ดีหมดนะครับ แห้วเฮ้ยอะไรนะ สมหวัง น่ารักมากเลย <laughs> จริงๆแล้วให้ดูอย่างนี้ก่อนนะครับคืออันนี้อยู่ที่สุพรรณเนาะ คือเป็นแผงมีแผงอยู่ที่ตลาดไทยนะครับขายแห้วขายถั่วส่ง แล้วตรงนี้ครับจะมีโรงต้ม มีโซดาไฟมีน้ำร้อนแล้วก็ปล่อยทิ้งลงไปในนาแห้วเนี่ย เขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้แล้วล่ะแต่เราไปเจอนะครับเราก็ขอลองเอายาดินลงไปนะครับแต่ในที่สุด เห็นไหมครับ เนี่ยนะสมหวังอันนี้แห้ว เห็นไหม เหลือเชื่อจริงๆนะยาดินเนี่ยขอให้ได้ลองนะครับ ส่วนส้ม มะนาว ชมพู่ ไปเร็วๆนะครับ มะขามกันแต่สับปะรดเนี่ยได้ผลดีมากนะครับคือ ธรรมดาของสับปะรดเนี่ยเขาทำมา ไม่ว่าจะเก่งขนาดไหนนะครับนับตาได้เลยนะครับ1 2 3 4 5 7 8 9ความสูงนะ8ตา9ตาสูงสุด แต่เมื่อใช้ยาดินนะนับขึ้นไปเลย1 2 3 4 5 7 8 9 10 11เมื่อมันยาวขึ้นเป็นไงฮะ เมื่อมันโตมันก็ ใหญ่ขึ้นน้ำหนักมากขึ้นตอนนี้โลอะไรสับปะรด รวยเลยเกษตรกร ส่วนยางพารานะครับ ให้ดูอย่างนี้นะครับจะมีน้ำยางเพิ่มขึ้น 34% ยางพาราเนี่ยเขามีการบำรุงต้นเนี่ย2 ครั้ง1 ไร่มียางพารา70 ต้น ขวดหนึ่งฉีดได้กี่ไร่ครับ ไร่ละ2 ลิตร ผมคำนวณแล้วนะครับลงทุน80 บาท แต่ได้เพิ่ม 6,000 กว่าบาทอย่างนี้ดีไหมฮะ อยากให้เราเชื่อมั่นแล้วก็เชื่อมือนะครับ ให้เราเชื่อมั่นก่อนสังเกตตัวผมอย่างเงี้ยครับเมื่อยาดินออกมาเนี่ย ผมรู้ไหมฮะว่ายาดินมันจะได้ผล เพราะผมไม่เคยทำเลย แต่เมื่อผมลงพื้นที่ปุ๊บ ผมเอายาดินพี่ผมมั่นใจเลยนะครับผมมั่นใจและเชื่อก่อนแต่ยาดิน ให้เราจำไว้นะครับ ให้เราจำไว้อย่างนี้นะครับเวลาแนะนำ30 ซีซีนะครับ น้ำ20 ลิตร ถ้า 1,000 ซีซี เท่าไหร่ครับ600 ลิตร เนี่ยบอกเขาเลย อย่าใช้มากหรือน้อยกว่านี้ เนาะให้ใช้ตามมาตรฐานเลย2 ครั้งเท่านั้น นาข้าว2 ครั้งยางพารา2 ครั้งทุกอย่าง2 ครั้ง ยาของดินต้องลงดิน แค่นั้นเอง นึกออกไหมครับ เกษตรกรพี่ฉีดไปบนพุ่งใช่ไหม ฉีดตรงนู้นตรงนี้ใช่ไหม ให้เข้าใจว่ายาดินต้อง ลงดิน แล้วที่สำคัญเมื่อ ลงดินแล้วต้องมีน้ำชุ่มๆด้วย สังเกตไหมฮะเวลาที่เป็นหน้าแล้งเนี่ยหน้าดินเนี่ยแห้งหมดเลย พอเราฉีดยาดินไปปุ๊บมันยังไม่ทันลงดินเลยนะฮะมันก็แห้งอยู่ที่หน้าดินนั่นแหละ แล้วมันก็จะไม่ได้ผล แล้วก็บอกว่าเวลาไปทำทำไมไม่เห็นได้ผลเหมือนพี่พูดเลย เพราะฉะนั้นเวลาทำยาดิน ต้องชุ่มชื้นช่วงหน้าฝน ดีที่สุด นะครับแต่ถ้าไม่ใช่ช่วงหน้าฝนมีสปริงเกอร์ที่เขาแบบวิ่งนะครับก็ปล่อยตามนั้นไปเลย เนาะ ข้อห้ามของยาดินอะไรครับ ห้ามใช้เกินมาตรฐานที่กำหนด ยาดินต้อง ลงดินนะครับ มีน้ำชุ่มชื้นข้อห้ามของยาดินมีแค่นี้นะครับแล้วที่สำคัญ ยาดิน ถ้าเงินติดเมื่อไหร่น้อยๆนะครับเพื่อนๆกันเนี่ยยาดินจะไม่ดีเมื่อนั้น เนาะ ก็คือข้อห้าม แต่ถ้าเป็นเพื่อนเราเอาไปลองขวดหนึ่งซิ ยาดินจะไม่ดีเมื่อนั้น นะครับสุดท้ายนี้นะครับ ก็อยากให้พวกเรามั่นใจก่อนแล้วก็ไปทำยาดินแล้วก็เกิดผลแน่นอน